นี่คือพี่ชายของครัวผีบ้า
พี่ไปครัวผีบ้าเขาบอกว่าสุขแค่เอื้อม
แค่แขนเขาเนี่ย
ขอยืมคำมันใช้หน่อยเพราะว่า
ได้
เมื่อวานได้ยินแว่วๆมันแซวผมอยู่ใช่ไหม
ครับ <laughs> ควายดินดาก กับครัวผีบ้าเนี่ยคนละสไตล์เลยนะ
ครัวผีบ้า
พี่ทำอาหารเป็นไหม
ผมชอบทำนะแต่โอเค
เหรอ
ผมทำเองอะทานเองมากกว่า
ได้แต่ว่าให้คนอื่นทานเราจะเป็นยังไง
ผมรับรองได้ว่าอร่อยอร่อยอร่อยกว่าความผีบ้า
เหรอ เอ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยอร่อยกว่าครัวผีบ้าเว้ย ขิงกันแล้วคือถ้าคุณอยากได้ อาหารที่แบบว่ามีความสวยงามมีการอย่างนี้นะมาที่นี่ควายดินดากแต่คุณอยากได้แบบดิบๆหนึ่งไปทางนู้นคือเลือกเอามีให้เลือกแต่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน คลิปที่แล้วนะครับเราไปมรณะกันมาแล้วนะครับหลายคนคงจำได้กับครัวผีบ้าพี่ยุนนี่คืออะไรครับพี่
กระทะคู่ครับ
จากคู่คืออะไรครับผมจะปลอดภัยไหมครับ โอ้ยวันนี้เรามาชาตะกันเรามาเกิดกันนี่คือพี่ชายของ พี่มรณะ
ครับมีคนพยายามนิยาม
<laughs> คือพี่ชาย
แยกสองคนออกจากกัน ระหว่างชาตะกับมรณะ
ชาตะนี่คือเกิด
จริงๆใช่ครับผมเป็นพี่ชื่อชาตะ แต่ว่าน้องบอกขอใช้มรณะแล้วกันเพราะว่า ระหว่างทางเขาจะมีความเป็น dark เขาอยู่นะเขาเลยสนุกก็บอกว่าอย่างนั้นขอเป็นมรณะกันแล้วกัน
จากที่พูดคุยกันมาคือเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้เจอพี่ชาตะเขาด้วยนะ
ครับ
ต่างกันไหมต่างกันนะ
ผมว่าต่างไหมแทบจริงๆเราคุ้นเคยกันนะเราโตมาด้วยกัน
พี่น้องกันแท้ๆเลย
ที่ แท้ๆเลยก็ ระหว่างตอนเป็นตั้งแต่รุ่นๆนะครับ
อืม
ผมทำงาน
อืม
เขาก็เหมือนเป็นกองเชียร์
อืม
เราทำงานศิลปะด้วยกัน
แต่ ร้านของพี่นี่ชื่อว่า
ควายดินดาก
ควายดินดาก กับครัวผีบ้าเนี่ย
หัวผีบ้า
คนละสไตล์เลยนะ คือแบบ
<laughs>
มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่มันมีความเป็นธรรมชาติโอบล้อมอยู่เหมือนกันที่นู่นอาจจะดูรกๆหน่อย
ครับ ใช่ ครับ
อาจจะดูแบบไม่ค่อยเรียบร้อยดูเหมือนไม่เป็นระเบียบดูแต่ที่นี่เขาดูแบบมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นงานศิลปะที่แบบอาร์ตจริงๆเพราะว่าตัวพี่ชาตาเองนี่ก็เป็นศิลปินที่เรียกว่าเป็นชื่อดังของประเทศไทยด้วยแล้วก็ของจังหวัดเชียงรายด้วยเชียงรายนี่ศิลปินเยอะมากแล้วพี่ชาตะนี่เป็นศิลปินประเภทงานไม้
จริงๆผมเริ่มต้นด้วยการเขียนรูปนี่แหละครับ แต่ด้วยความชอบ เรื่องไม้ มันชอบหลายอย่างอ่ะพอดีเรารู้สึกว่าเราเข้าใจอารมณ์ของไม้เราก็อยากทำไม้บ้างเพราะฉะนั้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราไม่คิดว่าเราต้องทำอะไรละ หมายความว่า ถ้าเรารู้สึกกับสิ่งไหนอะเราค่อยทำสิ่งนั้นเป็นอย่างอย่างอย่างไป
แต่ศิลปะที่พี่เขาเรียกว่าอะไรที่พี่สร้างสรรค์ไปงานใหญ่ๆเลยผมเห็นในวิดีโอเนี่ยฮะ
ครับ ครับ อ๋อครับ
คืออันนั้นก็เป็นศิลปะที่แบบว่าอลังการเลยนะ
ก็เป็นโอกาสอันดีครับเป็นโอกาสได้รับเลือก
อืม
ได้ทำงานร่วมศิลปินต่างชาติทั้งประเทศไทยทั้งต่างชาติเนี่ยรวม60ท่านนะ60 ผลงานที่เกิดขึ้นในเชียงรายนะ
อืม อืม
ผมเป็นหนึ่งชิ้นผลงานที่ มีโอกาสได้ทำ
มันไม่ได้ชิ้นเล็กนะครับพี่มันไม่ได้ชิ้นเล็กอย่างนี้นะครับมันใหญ่มากเลยนะ
โอ้ สูงประมาณ ตึก3ชั้นครับพี่หม่อม
นั่นเลยอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นประติมากรรมนะฮะ
ประติมากรรม ไม้ครับ
คนทำงานศิลปะเป็นศิลปินอย่างเงี้ยนี่ต้องเรียกว่าเป็นศิลปินแล้วกัน อยู่ดีๆวันหนึ่งมาเปิดร้านอาหาร
ผมขอ ย้อนเวลานิดนึงฮะ
ดีเลยครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ผม
เดี๋ยวเดินไปคุยไปไหมฮะจะได้รู้ว่า
ได้ครับ ได้ครับ
ศิลปะเนี่ยเอาอย่างแค่อย่างนี้ครับพี่ชาตะ
ครับผม ครับ
อาคารนี้เริ่มมาจากอะไรก่อนดีกว่า คือในหมู่พื้นที่พี่เนี่ย10 กว่าไร่เนี่ยผมบินโดรนให้ดูเนี่ยมีหลายอาคารและแต่ละอาคารเนี่ยมันมีความหมายหมดเลยเอาเริ่มจากอาคารเนี่ยที่เป็นอาคารร้านอาหาร
ครับ อันนี้ความหมายแรกก็คือมันเป็นอารมณ์ของโรงนาเมื่อก่อนผมหลบมาทำงานศิลปะจริงๆเป็นเรือนนะแต่ว่าผม ให้นิยามมันว่าเป็นโรงนา แต่อยู่มาวันหนึ่งเราอยู่มา10 ปีแล้วก็ทีนี้ผมอยากให้พื้นที่มันมีความหมายมากกว่าสิ่งที่ผมทำ
อืม
แล้วก็สร้างกิจกรรมให้ครอบครัว
ก็คือลูกก็ได้มีงานทำพี่สาวก็เป็นแม่ครัวไปก็เป็นธุรกิจในครอบครัว
ใช่พี่ป้า ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็พอมี นักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเราก็ได้เขาได้มาเสพงานศิลปะเราด้วย
ครับ ครับ ในสิ่งที่มีความหมายมากกว่าก็คือได้ใช้ชีวิตกับร่วมกับครอบครัวกิจกรรมร่วมกันและยังไม่พอตรงนี้มันเป็นลักษณะของพื้นที่ของครอบครัวคนอื่นด้วยที่มาใช้ไงพี่
ครับ อ๋อ
บางทีเขาพาลูกมาพาครอบครัวมาทานข้าวมาทานกาแฟมาทำกิจกรรมเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เราก็รู้สึกดี เหมือนพี่ไปครัวผีบ้าบอกว่าสุขแค่เอื้อม
แค่แขนเขาเนี่ย
ขอยืมคำมันใช้หน่อยเพราะว่า
ได้
เมื่อวานได้ยินแว่วๆมันแซวผมอยู่ใช่ไหม
ครับ <laughs> ทะเลาะกันไหมฮะทะเลาะเคยทะเลาะกันไหม
ทะเลาะก็เรื่องความคิด
เออ
บางทีก็ขัดแย้งกันบ้างต้องเบรกกันฮะ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะเพราะแต่ละคนนี่คนละสไตล์คนละแนวเลยแต่มันอยู่ในทางเดียวกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อน
ครับ บางที ครับพี่หม่อมเชิญข้างบนนะครับ
มาเข้ามาเลย โอ้โห
โดนชมด้านนอกแล้วคือด้านบนบ้างแล้วก็
ผมนี่ชอบงานไม้แบบงานไม้เก่ามากๆเลย
และอะไรรู้ไหมว่า
นะฮะ ฮะ
อาจจะแตกต่างกับเมื่อวานนะ
ครับ
กับครัวผีบ้าเพราะว่าไม่ได้คืนเพลงนะผมพยายามจะคืนเพลงได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี่เปียโนนะฮะยามาฮ่านะครับแล้วมีเครื่องเสียงมี ต่างเยอะครับครัวผีบ้าครับ ต่างเยอะครับ
ก็ จริงๆแล้วก็คือความต่างแต่ว่าจริงๆถ้าความในใจอ่ะอันเดียวกัน
อ่า
มันจะมีความตั้งใจอยู่
อ่า
นะครับแต่ว่ามันคนละทางเนาะ
อ่า
เหมือนบทเพลงคนละเพลงแต่ว่ามีดนตรีเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมครับ
เนี่ยคุยกับศิลปินแล้วมันต้องได้อะไรกลับไปอ่ะ
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นภาพวาด
เป็นภาพวาดผมเขียนเมื่อตอน อาจารย์ถวันท่านเสีย
อ๋อ
นะครับเป็น portrait ภาพแรกที่ผมเขียนเลย
อ๋อ
ปกติผมไม่ได้เขียนภาพ portrait เท่าไหร่
แล้วควายดินดาดมันแปลว่าอะไรครับพี่
นั่นแหละมีคนสงสัยตลอด
มันต้องถามฮะ
พี่เห็น พื้นที่แถวนี้ไหม
ครับ
มันมีอารมณ์ของความเป็นบ้านนอกเป็นชนบท
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของเด็กบ้านนอกผมก็เติบโตแถวนี้ไง
อืม
พี่หม่อมก็คือ ควายดินดากก็คืองานศิลปะชิ้นแรกของเด็กบ้านนอกเพราะเราเริ่มปั้นดินปั้นวัวปั้นควายเลย
อืม อืม
อยากจะปั้นเทวดาเหมือนกันเราไม่เคยเห็นนะ
อืม อืม
เห็นแต่วัวแต่ควาย
อืม
ก็เลยผมให้คำความหมายมันว่ามันงานศิลปะชิ้นแรกของเด็กบ้านนอก
ก็เลยเป็นชื่อควายดินดาด
ครับผมแต่ว่าไม่ได้หลอกลวงชาวบ้านเขานะ เขาอยากมาดูควายเหมือนกันนะ
แล้วมีไหมฮะ
มีควายปั้นตัวเล็กๆเลยครับ
อ๋อเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์
ครับผม
ที่เป็นกาแฟมีความเป็นสมัยใหม่ปนๆนะ แต่ว่างานไม้เนี่ยเคาน์เตอร์นี่ยังเป็นไม้พื้นที่แบบหนาๆแข็งๆเนี่ยดูดิหูเสาแต่ละต้นนี่ผมเห็นแล้วผมชอบจังเลยอ่ะ
ครับเพราะว่า พี่หม่อมอย่างนี้สิ่งที่หม่อมเห็นนะ
ฮะ
ผมตั้งใจให้มัน ร่วมสมัยก็คือเราเก็บกาลเวลาบางอย่างไว้
ครับ
ขณะเดียวกันเส้นสายที่ผมจัดวางไว้นะก็อยากให้เป็นปัจจุบัน
นี่พี่นี่มุมนี้สวยมากคือมันมีความเป็นอาร์ตแบบโอ้โหคือเนี่ย
นะครับ
ระเบียงที่มันยื่นออกไปแล้วพี่เขาไปเอาเบาะมาใส่เนี่ยดูดิ
ครับ
เนี่ยมันนั่งมันนอนมันอะไรได้หมดเลย
ตัวนี้ <coughs> เป็นความตั้งใจที่อยากให้พื้นที่เหมือนเรามาบ้านอะมาพร้อมครอบครัวอะไรเงี้ยคุณมารีแลกซ์ได้
โอ้ แล้วมันล่มไง
คุณมาครับ
คือพี่ทำจั่วลงมาแล้วแบบมัน slope ลงแล้วแบบมันแดดมันไม่เข้าอ่ะแล้วมันพื้นที่นี่มันเย็นแล้วโต๊ะเก้าอี้นี่มายังไงครับพี่
ครับ ครับ อันนี้ไม้เรามีเราทำเอง
ทำเองเลย
ครับ
อันนี้คือไม้แผ่นเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม้ต่อนะครับ มันหายากนะครับดูไม้แผ่นเดียวนะที่แบบนี้
ตัวนี้เป็นวัสดุลายครับพี่หม่อมเพราะว่าอย่างน้อยสุดอะร่องรอยเขาลวดลายเขาอะ
โอ้โห แต่เป็นไม้เก่า
ไม้เก่าครับไม้เก่าเก็บนานมากนี่ฮะ
ไม้เก่า โอ้โหดูดินี่มันแผ่นเดียวนะแต่ละโต๊ะแต่ละตัวเขาเนี่ยแผ่นเดียวแล้วดูนี่ขาเขอโอ้โหแต่เก้าอี้นี่เก้าอี้มาจากไหนครับพี่
ด้วยความชอบเนาะเส้นสายก็คือเป็นงานของญี่ปุ่นครับ
โอ้โหนี่ก็สั่งมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้นี่โอ้โหนั่งได้10ที่เลยแล้วเป็นไม้แผ่นเดียวอ่ะ
อยากให้เป็นพนักงานต้อนรับอีกชุดหนึ่งอ่ะหมายถึงว่าผู้มาเยือนเราอ่ะจะได้สัมผัสว่าเรามีความตั้งใจนะที่จะต้อนรับนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวนะฮะ ผมมาเจออันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้ เป็นอาหารพื้นถิ่นเลย
อะไรฮะ
อันนี้คือข้าวควบ
ข้าวควบ
ข้าวควบก็คือถ้าเป็นหนังอ่ะสามเรื่องควบเลยนะ
อ๋อชื่อข้าวควบ
ครับพี่หม่อมลองดู
ผมนี่ชอบจังเลยไอ้ของอย่างเงี้ยพี่ครับผมทำแตกหมดแล้วครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับขออนุญาตนะครับ
ครับ เมื่อกี้ผมกะกินควบเลยครับ 3แผ่นทีเดียว
ถ้าควบนี่เท่เลยนะ
นั่นน่ะสิครับมันไม่ทันฮะ
ครับ
อันนี้เป็น หมวกเม็กซิกันนี่ฮะ
<laughs> เป็นงานชาวบ้านในที่แฟน
ฮะ
งานชาวบ้านที่แบบที่ไหนสักที่เลยแฟนเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็
งานชาวบ้านที่เชียงรายนี่เหรอ
เอามา น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมมานะครับ
เอ้าไหนลองใส่สิ
ขออนุญาต
ใส่สิ
นิดนึงครับนิดนึงครับ
นี่ อังเตรอังเตรยิบบ่าอังเตร
<laughs>
อ้าวนี่ไงเม็กซิกันเม็กซิกันนี่ตรงนี้ฮะเป็นระเบียงที่พี่ต่อมาอีก
ใช่ครับพี่หม่อมผมอยากให้เวลา ทุกท่านได้มาอยากได้มาสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ๆเลย
คือพื้นที่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเนิน
ครับ เนิน slope
แล้ว slope ลงมานะ
ครับผม
ชั้นตรงนี้เนี่ยประมาณตึก3ชั้นนะครับเนี่ยผมมองอยู่เนี่ยแล้วตรงนี้เป็นไม้แบบไม้เก่าอ่ะหนาๆเนี่ยไม้พื้นอ่ะไม้กระดานนี่แหละ พอมาทางนี้เนี่ยผมชอบมากเลยคือมุมอย่างเงี้ยมันเป็นศาลาแบบบ้านเก่าๆสมัยก่อนอ่ะ
ใช่ครับพี่หม่อม
และตรงนี้นี่ไฮไลท์มาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว
อันนี้ผมว่าขาดไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆ
อันนี้ใครทำก่อนครับระหว่างครัวผีบ้ากับควายดินดาดฮะ
อันนี้แน่นอนอย่าลืมว่าควายดินดากผมอยู่ที่มา10 ปีละ
นี่ทำก่อน
ครัวผีบ้ากำลัง2 ปี
นี่ เอกลักษณ์เขา
<laughs>
จะต้องมีเตาตรงนี้
เรือนทางภาคเหนือมันจะมีเขาเรียกว่าครัวไฟ คืออยู่บนบ้านนะฮะ
ใช่
ประกอบอาหารอย่างเงี้ยบนบ้าน
ผมเคยไปบ้านเก่าๆโบราณเลย
ครับ
ข้างบนเขาก็จะมีราวไว้แขวนพวก อะไรเนี่ยพวกของปิ้งข่องแห้งอะไรเนี่ยจะ
ใช อย่างนี้พี่หม่อมเป็นการถนอมอาหารแบบยุคสมัยก่อนไม่มีตู้เย็น
แขวนลมควันไว้ ครับ แล้วดูฮะมุมนี้ มันเป็นแบบโอ้โหสูดอากาศเต็มปอดข้างหน้านี่เห็นดอยนี่ดอยอยู่รอบเลย
ครับ
แล้วก็ข้างหน้าผมอีกก็เป็นทุ่งนาละมองกับไปตรงนู้นก็จะเป็นโรงครัว
ครับ
ที่พี่สาวพี่เป็นคนทำอาหาร
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็น
เหมือน
อาคาร
ม
นิทรรศการนะผมใช้คำนี้ได้ไหม
มันยิ่งใหญ่ไป <laughs> ก็เหมือนเป็นที่เก็บผลงานผมก็เหมือนเป็นบ้านอยู่อาศัยด้วยครับเป็นแกลเลอรี่
ยิ่งใหญ่ไปเหรอ เนี่ยงานไม้ทั้งหลายแหล่เนี่ยผมไปดูมาแล้วเมื่อวานนี่เดี๋ยวเอาภาพให้คนดูได้เห็นเนี่ยคือพี่เขาเก็บผลงานนี่เก็บมากี่ปีครับพี่
ครับ ครับ จริงๆเราระหว่างทางเราก็ทำงานมาตลอดนะครับทำมาแล้วก็ถามว่า เก็บบ้างไปบ้างไปบ้างหมายถึงว่ามีผู้สนับสนุนบ้างนะที่เขาสนใจ
ผมถามตรงๆนะ
ครับ
ศิลปินเนี่ยถ้าขายของไม่เป็นเนี่ยมันคือศิลปินไส้แห้งใช่ไหมมีไหมที่แบบว่าทำงานรู้ว่าใจรักแต่ไม่ขายอะมีไหม
มันมีครับมีแต่ว่าไม่ขายไม่ขายนี่
มีศิลปินแบบนั้นด้วยเหรอ
ไม่ขายนี่เพราะว่าไม่ได้ขายมากกว่าพี่อย่าลืมนะ คนทำงานศิลปะเนี่ย มันก็กินข้าวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น
ถูกก็คือคนทั่วไปนี่แหละ
นั่นแหละงานจะต้องหล่อเลี้ยงชีวิตเขาด้วย นอกจากเลี้ยงชีวิตต้องเลี้ยงจิตวิญญาณด้วย
อ๋อ
ใช่ไหมครับหมายถึงว่าโอเคอาจจะเป็นบางชิ้นที่เขาไม่อยากขายเขาอาจจะมีความผูกพันบางอย่างมีเรื่องราวบางอย่างที่ผูกในใจเขา
ก็ไม่ยอมขายเก็บไว้
ใช่ใช่แต่ว่าขณะเดียวกันก็คือ
เก็บไว้
ถ้าการขายก็เป็นจุดดีเพราะว่างานศิลปะได้เดินทาง ได้คนอื่นได้รับรู้คนอื่นได้ชมใช่ให้ความสุขคนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้คือมุมหมายของมันงานศิลปะ
ได้ชื่นชม แล้วเป้าหมายของศิลปินที่ขายงานศิลปะนี่คืออะไรครับความร่ำรวยหรือว่าความมีชื่อเสียง
ผมว่าไอ้พวกนี้มาที่หลังหมด
ที่หลังหมดนะ
ในความตั้งใจแรกก็ทำในสิ่งที่รักที่ชอบก่อน ใช่ไหมครับ
มันจะได้ทำได้นานหน่อย
มาสนองใจเราก่อนแล้วก็
ครับ
อีกอย่างเนี่ยการเลือกอาชีพศิลปินแล้วมันท้าทายนะหมายความว่าเราไม่รู้จริงๆแล้วคำว่าศิลปิน เราไม่ควรจะเรียกตัวเองเลยซ้ำไปว่าเป็นศิลปินเพราะว่า ผมว่ามันมีค่านะหมายถึงว่าถ้าใครให้คนอื่นเขาเรียกดีกว่า นะเราตัวเองก็แค่เป็นคนทำงานศิลปะ
เห็นไหมเนี่ย
นะครับ
เขาถ่อมตนน่ะพี่ทั้งสองคนเนี่ยเขาถ่อมตนมากเลยพอดีผมมาเห็นไม้งามนี่ผมเลยนึกถึงสองกระทะของพี่มรณะ คือแบบโอ้โหนี่แกไปเอามาทำสองกระทะอะไรของแกเนี่ยนี่ไง
ไม่ อันนี้นี่ ผมจะบอกที่มาอันนี้เขายังไม่เห็นนะถ้าเขาเห็นแล้วเขาจะหยิบไปละ
เอาเหรอเขาเป็นคนอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ไม่ เขา <laughs> อย่างนี้
เออ
ในจุดเริ่มต้นนะครับผมทำงานไม้ไง มันก็ซึมซับงานไม้ผมไปด้วยไง เราอยู่ด้วยกันนะพี่หม่อมสุดท้าย
ก็ได้พื้นฐานมาจากทางนี้
แต่สุดท้ายมันก็ต่อเชื่อม
อ่า
มันก็เป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่ <laughs> ศิลปะของเขา
แล้วก็ศิลปะกินได้นะฮะ ของผมเหมือนกันก็ใช้แนวคิดก็คือ มาชมศิลปะแล้วก็มีอาหารกินได้เหมือนกันเถอะ อาหารเนี่ยเราไม่
คือเมื่อวานเนี่ยไปกินครัวผีบ้ามาแล้ว
ครับ
เทปก่อนนะฮะคนจำได้วันนี้เนี่ย
ครับ
จะไปเป็นแนวไหนแต่เท่าที่ผมดูในเมนูเนี่ยอันนี้จะเป็นรูปแบบ
ครับ
ที่สมัยใหม่
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมคิดอย่างนี้กับ น้องเฟิร์นนะฮะคนดูแลอยู่แล้วก็เป็นผู้
น้องเฟิร์นกับลูกสาว
เป็น ลูกสาวเป็นคนออกแบบทั้งหมดเลย
เอาแบบดีไซน์อาหาร
ผมเป็นแค่ที่ปรึกษาเพราะเฟิร์นเขาก็
พี่เป็นศิลปินนั่นแหละพี่จะไปทำอาหารพี่ทำอาหารเป็นไหม
ผมชอบทำนะแต่โอเค
เหรอ
ผมทำเองอะทานเองมากกว่า
ได้แต่ว่าให้คนอื่นทานเราจะเป็นยังไง
ผมรับรองได้ว่าอร่อยอร่อยอร่อยกว่าความผีบ้า
เหรอ เอ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
<laughs>
อร่อยกว่าครัวผีบ้าเว้ย ขิงกันแล้ว
ผมบอกกับลูกสาวเลยว่า เรา ให้คนอื่นเข้ามาทานนะต้องให้เกียรติเขาด้วยโดยการหาวัตถุดิบที่ดี มาให้เขาทานด้วย
พี่ครับผมมีคำถามหนึ่งอ่ะผมเคยได้ยินมาเยอะนะแต่ว่าแก่นของศิลปะจริงๆคืออะไรผมอยากได้ยินจากศิลปิน
ครับ
แก่นของศิลปะสำหรับพี่คืออะไร
ครับ คำนิยามของมันนะผมจะว่าอย่างนั้นผมว่าจริงๆแล้วคือ เชื่อไหมว่าบางทีความงาม ก็คือแก่น ความไม่งามก็คือแก่น เชื่อไหมว่างานศิลปะผมว่ามันอยู่ที่ การสร้างสรรค์ แก่นของมันนะ พี่เคยเห็นไหมงานบางทีเขียนงานเนี้ยบสวยมากก็คือแบบมีการยอมรับคือสวยมากนะครับแต่ขณะเดียวกันงานบางอย่างนี้ แค่ปาสีทิ้งปุ๊บแล้วเกิดภาพบางอย่างขึ้นมา จะถามว่าบางคนดูไม่งามบางคนดูงามเพราะฉะนั้น
อืม ใช่
อารมณ์ความรู้สึกพวกนี้มันผมว่ามนุษย์ปุถุชนรสนิยม มันต่างกันไปหมดละ
รูปบางรูปเนี่ยผมไปดูมันสวยตรงไหนวะผมก็นึกไม่ออกแต่บางทีมูลค่ามันเป็น10 ล้าน20 ล้านเลยนะ
พี่นึกถึงนี่ไหมผมว่ารสนิยมก็ไม่ต่างถ้าภาพที่เห็นง่ายที่สุดเหมือนเพลงอะ
ครับ
เพลงบางคนฟังเพลงแรปไม่เอา บางคนฟังเพลงคลาสสิก
อ๋อนี่
บางคนฟังลูกทุ่ง
เข้าใจง่ายละ
บางคนเพราะว่า เทสของคุณแบบไหนอะ
รสนิยมแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน
นั่นแหละ ไม่เท่ากัน
แล้วแต่รสนิยม
เชื่อไหมว่าอย่างอาหารเนี่ยบางทีเราปรุง
ครับ
ใส่เครื่องปรุงเยอะแยะ
ใช่
ที่คิดอุตสาห์คิดสูตร
ปรุงแต่ง
ที่สุดท้ายคืออะไรแค่โรยเกลืออย่างเดียวทำไมอร่อย
ใช่
มากกว่า
ใช่
ไอ้ที่มันมิกมาทั้งหมด
ครับ
อันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาอารมณ์เหมือนกันนะที่เราอยากทานแบบนี้
บางคนเขาก็ชอบที่จะกินอาหารสตรีทฟู้ด
นั่นแหละครับ
ไปตามข้างถนนกินอร่อยมากมาย
ใช่ครับ ครับ
บางคนเขาก็ชอบแบบ fine dining บางคนเขาก็ชอบเป็นโอมากาเสะมันแล้วแต่รสนิยมคน
ใช่ ครับ ครับเช่นกันที่ควายดินดาก
ครับ
ผมหวังแค่ ให้ เข้ามาสัมผัสบางอย่างที่เราตั้งใจทำ
ผมเชื่อว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คุณควรจะมา มันเหมาะนะเพราะว่าแล้วคุณได้เจอกับศิลปินที่เขาเป็นศิลปินจริงๆอ่ะมาที่นี่ ควายดินดาดกินกาแฟกินอาหารว่าง มื้อกลางวันนู่นไปครัวผีบ้านู่นถ้าอยากได้เถื่อนๆดิบๆไปตรงโน้นแต่ถ้ามาทางนี้คุณก็จะได้เสพกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตรงเนี้ยผมว่ามันคุ้มนะมันมาตรงนี้ที่เดียวแล้วมันได้ตั้งหลายอารมณ์อ่ะ
ครับ
เนี่ยนี่ควายร้องแล้วควายเรียกแล้วครับเราไปกินข้าวกันดีกว่าครับพี่ควายตามแล้ว
ใช่ <laughs> เชิญครับ
ครับ อือหือ
ก่อนอื่นครับผมพี่หม่อมขอแนะนำอาหารที่ไม่ว่างครับ
ฮะ
อาหารที่ไม่ว่างคือเวลาทานแล้วเราจะทำตัวว่างไม่ได้ครับต้องได้แกะต้องได้แกะเปลือก
โอ้
<laughs> น่าสนใจนะครับ
อะไรฮะเม็ดอะไรฮะเนี่ย
ปกติมีแต่อาหารว่างใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้คืออาหารไม่ว่าง
ไม่ว่างคือมีเรื่องให้ทำตลอด
ไม่ได้ทำเพราะว่าการที่จะทานเนี่ยมันต้องได้แกะ ต้องบีบมันต้องใช้ความพยายามเหมือนกันเพราะว่า
เม็ดอะไรครับพี่
ต้นภาษาเหนือเขาเรียกมะมื่นครับ มะมื่นคือต้นกระบอกอ่ะ
กระบอก
ครับกระบอก ที่ผมเล่าเรื่องตรงนี้นะเพราะอะไรวะ
อ้าวต้องแกะด้วยเหรอกินได้เลย
มาเข้าหมดความจริงดีกว่าเรื่องอาหาร
เดี๋ยวนะฮะใบไม้อีกแล้วนะฮะ อันนี้ให้กินใบไม้อีกแล้วใช่ไหมครับอันนี้เป็นใบ
เพราะว่ามาพื้นที่ในสวนเราอะครับมันจะต้องมีใบไม้มาเกี่ยวข้องด้วยครับ
โอ้โห
อันนี้คือใบชะพลูนะครับ
ชะพู
คุณตุ้มต้อยลองทดสอบได้ครับจะกรอบๆครับ
ชะพูชุบแป้งทอดเลย
นะครับ ครับผม ตัวนี้จะมีเครื่องเคียงก็จะเป็น
คือบนโต๊ะเนี่ยต้องบอกว่าคนที่ดูเทปที่แล้วนะ <laughs> ผมบอกแล้วมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคือถ้าคุณอยากได้ อาหารที่แบบว่ามีความสวยงามมีการอย่างนี้นะมาที่นี่ควายดินดาดแต่คุณอยากได้แบบดิบๆหนึ่งไปทางนู้นคือเลือกเอามีให้เลือกแต่อยู่ในพื้นที่เดียวกันก็ดีนะอันนี้เป็นปลาดุกบ่อเดียวกันหรือเปล่าครับ
อันนี้เราไม่สามารถจะไปเอาบ่อรูยูนได้เพราะว่ามันตัวใหญ่เกินฮะบางทีมันมาทานพี่หม่อมมาทานนี่เหลือแน่นอน
แล้วอันนี้เป็นเมี่ยงอะไรครับพี่ขออนุญาตนะ
ปกติเคยเห็นว่าเมี่ยงคำอ่ะ
ครับ
จะเป็นน้ำเยิ้มๆ
ใช่ฮะ
ผมว่าเมี่ยงคำมันต้องเป็นคำๆสิ
เออ
ก็เลยแบบทางแม่บ้านเขาก็บอกว่าเรา อยากให้คนทานเนี่ยไม่เลอะ
เอ
เวลาตักหยิบจับอะไรอย่างนั้นเวลาทานไม่หมด
อไม่ต้องเป็นน้ำ ก็คือเป็นน้ำเมี่ยงนั่นแหละ
เวลาทานไม่หมดก็แพ็คกลับง่ายนะครับเวลามาคนเดียวสองคนอย่างเงี้ยมันเยอะอะไรเงี้ย
คือ เมี่ยงคำนี่ต้องบอกว่าเป็นอาหารชาววังนะแต่ว่าที่นี่เขาก็ทำในรูปแบบของเขา
ครับ ครับ
นะฮะโอ้ยเป็นไงบ้างคุณต้อยเจอเมี่ยงคำเข้าไปเป็นเม็ดเลย
แรกๆมัน
น้ำเมี่ยง
ปกติเราจะติดคำว่ามันจะเยิ้มข้างในปากแต่ตรงนี้เรา เคี้ยวไปสักพักเคี้ยวสักพักหนึ่ง
เคี้ยวมัน ว่ามีมะพร้าวอยู่ด้วยนี่ผัดอะไรครับพี่
แป๊บนึง อันนี้อาหารพื้นถิ่นของแท้เลยครับคั่วถั่วเน่าเมอะรู้จักไหมครับ ถั่วเน่าก็คือถั่วเหลืองนะครับที่เขาหมักเอามาคั่วใส่ไข่
เมี่ยงคำอร่อย
แล้วก็ต้องกินกับผักอ่ะ
อ๋อนี่ฮะถั่วเน่าเมอะมี
ต้องกิน มันมีไข่มีถั่วครับ
แล้วต้องกินกับข้าวเหนียวไหมฮะข้าวนึ่งไหมฮะหรือว่ากินเป็นอาหารว่างเลยหรือว่า
ใช่เลยครับ ที่จริงถ้าจะให้
อันนี้เป็นอาหารคาวเหรอฮะ
อาหารคาวครับแล้วก็ต้องกินกับผักอ่ะมันจะมีน้ำเลี้ยงนิดนึงครับ
โอ้ โอ
พี่หม่อม้
มีผักด้วย
มีผักขี้หูดด้วยนะพี่หม่อม
อั
นั่นนะ
นนี้นะ
ครับผม
เมื่อกี้เอาอีกแล้วผักแปลกๆมาอีกแล้ว
ชื่อไม่เพราะนะแต่มันเพราะนะจริงๆแล้วคือตระกูลผักกาดนะครับ ลองกินเข้าไปด้วยครับ
ใช่ ถั่วเน่าเคยต้องลอง
ครับครับ
กลิ่นจะฉุนหน่อยนะ
ครับส่วนนิดนึง
เดี๋ยวจะหาว่าแกล้งบอกไว้ก่อน
คำแรกๆนี่อาจจะไม่คุ้นเคยแต่ว่าถ้าใครทานไปสักพักเลยจะรู้ว่ามันมีความพิเศษของมันอยู่นะฮะผม
ไม่คุ้นเคย แล้วก็
อันนี้ไก่ทอดมะแขวนครับพี่หม่อมลองเทสดู
ไก่ทอด โอ้โหแกงนี่แกงอะไรครับพี่
แกงห่วงใยครับพี่หม่อม
ฮะ
แกงห่วงใย ถ้าภาษาเมืองเขาเรียกแกงแค
อ๋อ
ห่วงใยดูแล take care กันนี่ครับพี่หม่อม
อันนี้เป็นรากไม้เหรอครับพี่
อันนี้ พี่หม่อมหวงแฟนไหม
ฮะห่วงครับ
อย่าให้แฟนทานนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะเด้าลิ้นมันจะเด้าลิ้นครับ
เมื่อวานกูก็ฟังไส้เดือนเด้ากันมาแล้ววันนี้ที่นี่มาเป็นรากไม้เด้าลิ้นอีกแล้วโอ้ย
มันเป็นเครื่องแกงไงพี่หม่อมเพราะว่ามันใส่ไงเขาตัดไม่ให้มันมีคาวมีอะไร
อ๋ออย่าไปกินอย่าไปกินไม่ต้องไปกินแต่นี่ก็จะเป็น นี่ฮะเป็นพวกสารพัดผักเลยมีเห็ดด้วย
ผักก็แกงแคครับมีเห็ดส่วนมากแกงแคก็จะเป็นการ mix อะครับ mix ผัก
ที่บอกว่าเนี่ยคืออาหารที่นี่เนี่ยถ้าเด็กๆเนี่ยก็กินอย่างนี้ได้
ใช่ครับ
กินง่ายๆอย่างเงี้ยกินผักกินเมี่ยงแต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่แบบอะไรสักหน่อย
ครับ
อืม อืมอร่อย
มีหลายอย่างมันมีทั้งหวายด้วยนะครับ
อืม
มีหวายด้วยครับหวายอ่อนครับ
อืมหวานอร่อยไอ้แดงๆนี่อะไรครับพี่เนี่ย
หมูใช่ไหม
เป็นหมูย่างครับพี่หม่อม
อ๋อมีเนื้อสัตว์ด้วย
อันนี้ก็คือแกงแคหมูย่าง
อืม
ครับ
เด็กๆนี่อาจจะแบบเฮ้ย มาที่นี่นะกูจะมีอาหารกินไหมแต่ว่าอาหารเมนูปกติก็มีนะข้าวซอยก็มี
มีฮะ มีผัดไทยกุ้งสดอะไรอย่างนี้ก็มีฮะมี
อืม เมนูแบบภาคกลางก็มี
ไก่เตี๋ยวคั่วไก่อย่างเงี้ยอาหารพื้นก็ อร่อยครับลองชิม
พี่สาวพี่ทำเอง
ใช่ครับ
ทุกเมนู
ครับผม
เนี่ยแล้วน้ำพริกนี่น้ำพริกอะไรเนี่ย
อันนี้ผมอยากให้พี่หม่อมลองทานดูนะอันนี้เอามาใกล้ๆเลยนี่วางนี้ก่อน
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำพริกน้ำผักน้ำพริกน้ำผักก็คือทำจากผักกาดนะพี่หม่อมแต่เขาเอามาหมักมาดองแล้วก็คือ เขาเอามาหั่นนะหั่นแล้วบดแล้วมาหมักอันนี้ทานกับผักดุก
นี่
ลองยกเลยยกเลยครับยกเลยยกเลย
นี่ฮะ ยกเลยนะ
ครับผมยกเลยครับพี่หม่อม
โอ้โหจะน่าเกลียดไปไหมฮะ
ไม่น่าเกลียดแล้วครับ
แบบผมเป็นคนที่กินเรียบร้อยมาตลอดเลย มือนี่เนี่ยนะ
<laughs> ภาพลักษณ์เรียบร้อยตลอดใช่ไหมครับ
ใช่มือเนี่ยนะพอใช้ปุ๊บแม่นี่ตีเลย สมัยเด็กๆแม่ตีมือเลย นะนี่เขาสอนมาดี
ค่ะ
แต่ฉันไม่เคยจำไง งั้นใส่เลยแล้วกัน
ฮะ
อ้าวทำไมอ่ะเอาให้เธอก่อนลืมไป
มันจะยกทั้งตัวแล้ว
ใช่เอาวันเมื่อวานเทปที่แล้วนี่โหกินหมึกไอ้กินดุกไป
ดุก
2 โลกว่ามั้งตัวนั้นน่ะ
ตัวโตใช่ไหมครับ
อันนี้กินง่ายๆไงอันนี้ดุกแบบว่าดุกย่าง
ครับ
ดุกย่าง
เหลืองใช่
อยากกินกับอะไรก็มิกเอา นะครับอันนี้ก็ถั่วพู
อันนี้ภูเขียวหางไหม
ฮะ
ไอ้ภูเขียวหางดอก
ไอ้ดอกกวางตุ้งใช่ไหมพี่
<laughs> ครับผมเป็นอันภาษาถิ่นเขาเรียกว่า
ที่เขาทำจอผักกาดใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ
แล้วนี่อะไรฮะเนี่ย
อันนี้ก็เป็น
นี่แตงกวาดองเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
บวบเหรอ
เป็นบวบเลยครับ
บวบ
ภาษาเมืองเขาเรียกมะนอย
มะนอย
นะครับแล้วตำน้ำกกน้ำพริกน้ำผักเนี่ยต้องใส่มะแขวนด้วย
โอ้
จะมีกลิ่นหอมครับ
นี่น้ำผักลองสิ
คือทำจากผักกาดนะครับพี่หม่ำน้ำพริกซึ่งทำจากผัก
เอาเยอะไหม ชิมน้ำพริกเปล่าๆก่อนสิชิมก่อน
แล้วกิน ครับผมแล้วกินแก้มผักได้ครับ
ชิมก่อน
นี่ไง
เราไม่เคยกินอะไรเราชิมน้อยๆก่อนนะเดี๋ยวไปชิมเยอะ
รสไม่จัดครับทานได้ ออกเปรี้ยวนิดๆนะครับ
คนละแนวกับที่เรากินปลาดุกน้ำปลาหวานอะ
อืม
สไตล์เหมือนกันเปลี่ยนแค่ตัวน้ำจิ้มน้ำพริก ก็มีความเป็นสมุนไพรเยอะๆอะแน่นๆเลย
ใช่เพราะว่าเครื่องแกงทางเหนือส่วนมากจะเป็น ประกอบด้วยมะแขวนเป็นหลัก
เนี่ยอาหารที่เรียกว่าได้เสพทั้งบรรยากาศเนี่ยผมนั่งอยู่เนี่ย ผมได้เสพสัมผัสของลมด้วย ได้เสพ
ใช่ครับ
เสียงงัวเสียงควายร้องได้เสพเสียงนกร้องเสียงนู้นเสียงนี้ผมว่ามันเป็น องค์ประกอบ โดยภาพรวมที่มัน มันไม่มีในเมือง
ถูกต้องครับพี่หม่อมเพราะว่าเป็นความตั้งใจแรกเลยผมเมื่อก่อนเข้ามาตรงนี้เราสัมผัสตรงนั้นได้จริงๆบางทีมันนิ่งแล้วก็ เวลามาทำงานอ่ะมันก็มีสมาธิ
พี่ได้ยินเสียงไส้เดือนเด้ากันไหมครับ
มีฮะเพราะว่าลุง
มีด้วย
วงสวรรค์เคยเขียนไว้ฮะ
โอ้โห อยู่ที่นี่นี่
ไส้เดือนเด้ายังได้ยินนะครับว่ามันเงียบครับใช่ไหมครับ
สงัด ไม่ได้เงียบธรรมดาเงียบสงัดนะถึงจะได้ดินขนาดนั้นนะโอ้โห
ที่จริงเขาใช้คำว่าไส้เดือนสังวาสยังได้ยิน
อ๋อเขาใช้คำนี้อ่ะนี่แสดงว่านี่
ถอดภาษามาเป็นเด้าใช่ไหมครับ
น้องชายพี่ครับเป็นคนพูดฮะ อืม อืม
คือเขาเปรียบเทียบความเงียบครับ
อืม
นะฮะว่าเวลาความเงียบนี่เงียบแบบ ไส้เดือนสังวาสยังได้ยิน
อืม
เท่มากนะครับ
อืมเท่มาก
แต่คำว่าเด้านี่ชัดเจนเกินไปใช่ไหมครับ
ก็ดีครับพี่ชัดดีก็ไม่ต้องแปลเลยฮะ สังวาสบางคนอาจจะงงเอ้ยมันแปลว่าอะไรวะตรงนี้นี่อำเภออะไรครับพี่
อำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมือง
ครับผม
ตำบลอะไรฮะ
ตำบลแม่ข้าวต้ม
ก็
อยากบอกว่าห่างจากสนามบิน15 นาทีครับ
15 นาทีลงเครื่องมาเลย
ครับผม ครับผม
ร้านเปิด 10 โมงเช้าเลิกกี่โมงครับพี่
6 โมงเย็นครับผม
6 โมงเย็นเลิกแล้วกลางคืนอย่าเข้ามานะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องไปครัวผีบ้าต่อ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดี ใบไม้ติดคอ ใบไม้ติดคอ
ทำไม อันนี้เป็นดอกไม้งานผมนะผมอยากฝากไปที่ระลึกไว้แล้วก็ถ้าเกิดมันยากเดี๋ยวเอาฝากน้องส่งไปให้ก็ได้นะ
โอ้ครับโอ้โหขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับพี่หม่อมในโอกาสอันดีเนี่ยครับเป็นโอกาสพิเศษที่ผม ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้รู้จัก
ครับ
ได้เจอพี่หม่อม
ครับ
นะครับเพราะว่าถือว่าให้เกียรติสถานที่ผมนะครับมาเยี่ยมชม อันนี้ผมก็เป็นงานผมนะทำจากดอกไม้ผมว่า ในความคิดผมอะผมว่าในเมื่อดอกไม้มันคือความงามและความเบิกบานอะ
ครับ
ผมก็อยากมอบความงามความเบิกบานให้พี่
โอ
กับ้
คุณต้อย
คุณต้อยนะครับ
ครับ
ได้อยู่เบิกบานไปนานๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห ขอบคุณครับพี่
ครับผม
โอ้ โห นี่ศิลปินมอบให้เลยนะฮะ
ครับ
นี่ กว่าจะถึง
ควายดินดาครับ
ควายดินดาดนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราไปครัวผีบ้าเขาคงเอาง่ามกระทะให้เราอะ2 อันนั่นนะจะเอากลับเลยไงทีนี้เอาอันนี้กลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปไว้ในออฟฟิศเลยครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สุดๆเลย อยากรักเธอเท่าฟ้า ก็ไม่รู้ว่าฟ้าทั้งฟ้าจะกว้างพอไหม เลยขอ รักเธอเท่าลมหายใจในใจมีแต่เธอแต่เธอคนเดียวเท่านั้น